อ่ะขออนุญาตถามถึงบรรยากาศภาพรวมของงานในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็จริงๆตอกย้ำเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันนี้ เรามี spokesperson ที่มีมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้มี spokesperson เพียงแค่ว่ามา present สินค้าหรือผลิตภัณฑ์แต่ว่า attitude ของ spoke ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมากการเดินทางที่ยาวยาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะแล้วก็อย่างเอ่อ พีพีนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน family ของเราเนี่ย พีพีก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริงๆ คือเราเราชื่นชมน้องมาก เราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมี attitude ที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น ณิชาน้องใหม่ล่าสุดของทีมนะคะก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้เรา family ของเรานี่มันแข็งแกร่งมากเพราะว่าเรามีคนจากทุก generation หลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทำให้คำว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี้ยมันหลากหลายได้จริงๆมันก็เหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆคนวันนี้ก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ
อ่ะชมอยากคุณค่าที่คู่ควรที่ทำที่เฝ้าบอกตัวเองทุกวัน
ค่ะ ชมว่า ณ อายุปูนนี้นะ ที่เรา เอ่อ รู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมา อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ การที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้ โดยที่ไม่ต้อง จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอะ ถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนน่ะค่ะ ก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นน่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่อาจจะรู้
คุณค่าที่คู่ควรเหรอครับ ก็จริงๆพี่ว่าก็ก็คือความมั่นใจเนี่ยแหละครับผมความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่ากับใครก็ตามพี่เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย moving forward ไปข้างหน้าได้ในทางที่ดีแน่นอนครับ
ณิชาณิชา
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะ แล้วณิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดนึงว่าแบบ เออ คือบาง บางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่ได้perfect หรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับเราให้ ให้ดึงสติกลับมาแบบในการที่ถามตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งนี้ใช่สำหรับเราไหมหรือไม่ใช่สำหรับเรา เราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้ หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สิเดินทางนี้ ทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะ ตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ เพราะเราคู่ควร
ขอบคุณค่าที่คู่ควร step ต่อไปกับการความมีคุณค่าในตัวเองนะ
อะไรนะ
ขอขอคำถามอีก
step ต่อไปของคำของคำว่าคุณค่าที่คู่ควร
คุณค่าที่คู่ควรจริงๆวันนี้ spokesperson ของเราสามคนมาเพื่อที่จะบอก คนหมู่มากทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นคือวันนี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคมทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่า นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร เขาจะตอบเรากลับมาว่า เขาไม่เคยสงสัยเลยแม้กระทั่งวินาทีเดียว นั่นคือภารกิจและ mission ของแบรนด์แล้วก็ spokesperson ของเราเนี่ย
ครับ
ก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก เพราะว่าทุกคนแสดงวิสัยทัศน์ถึงการรู้จักคุณค่าในตัวเอง แล้วก็พูดพูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆดังนั้นคือ next step ของเราคือ mission
พี่ชมค่ะในฐานะ person ในการส่งต่อพลังบวก เรื่องของการมีคุณค่าในตัวเองให้กับคนอื่นเป็นยังไงกันอย่างไร
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ก็คือชมว่าเรา พยายาม ก็คือไม่ต้องพยายามอะ มันต้องเป็นตัวเองอะเออ
อ่า
มันไม่ต้อง คือโอเค อย่างที่ณิชาบอก บางครั้งเรา เรามีสิทธิ์สงสัยในตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเราอยู่ในยุคที่มันทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ย อาจจะทำให้เราเกิดแบบว่า self doubt ว่า เอ้ย ฉันผอมไปไหม ฉันอ้วนไปหรือเปล่า หรือว่าฉันต้องขาวกว่านี้ หรือว่าฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ ตรงนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบอย่าหวั่นไหว เออ แล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเอง แล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเอง แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวที หมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วเมื่อเรารักตัวเอง เรา เรารู้ว่า เอ่อ เรามีคุณค่า เราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆให้ตัวเอง เพราะว่ามันคู่ควรกับเรา เราจะไม่ compromise จะไม่ จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราอะ เราก็จะแบบเลือกแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดีค่ะ
พี่พีเลยค่ะกล้าส่งต่อพลังบวก
พี่ก็เลยจะมีแฟนที่ดี
อ่า อ่าเลิศ
ก็คือทุกคนก็คือสาระหมด ครับผมจริงๆก็ต่อจากพี่ชมละกันจริงๆพี่ว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองครับผมทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าครับผมถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างเราน่าจะทำได้นะครับหมายความว่าทุกๆคนก็น่าจะทำแบบทุกๆอย่างได้ครับ
นิชาเลย
ค่ะทุกคนตอบไปหมดแล้ว
จะมีแฟนที่ดี
อ่าแฟนที่มีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ยังไม่มีเลยขอคนหนึ่ง
เฮ้ยอย่าบิวอย่าบิว เอาเหรอ ก็ค่ะก็ให้ทำในสิ่งที่เชื่อค่ะ อย่าให้ใครมาบอก อย่าให้ใครมาชี้ทางเราแทนตัวเรา
อืมอ่ะฝากงานดีๆวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ จริงๆแล้ว Worth It อย่างที่พี่บอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์นะคะ เข้ามาพูดถึง Worth It ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ มันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดหรือให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่า นี่แหละ ฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน และนั่นคือ Worth It ที่เขาควรจะรู้สึกแบบนั้น
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ โอ้ย
เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กล้องไหนได้เลยนะ
ตรงนี้ต่อนะครับฝั่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามตรงกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ชมแล้วพี่พีแล้วพี่ชมชมก่อน
อนุญาต
ไหนณิชาก่อนหรือพี่พีก่อนก็ได้ได้หมดเลย พี่ชม ให้พี่ชมก่อน
เรียบร้อยเนาะโอเคนะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
พี่สงสัยว่าเธอเจ็บ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มันอุ่นอยู่ไหมอ่ะโอ้โห
ค่ะชนะ มา เขาให้ไปสองชั้น